พบกับผมนาย Shorty Bluejova วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องของ Netmarble Partner Creator Plus สรุปแบบสั้นๆเลยก็คือเป็นโครงการที่จะเอาไว้สนับสนุนคนที่ต้องการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมของค่าย Netmarble เช่น Solo Leveling Arise ตอนนี้กิจกรรมก็เริ่มแล้วนะครับ มันจะไปหมดวันที่ 10 กันยายนนะครับ เขาจะมีแบบฟอร์มมาให้กรอกด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สิ่งที่เขาต้องการเลยคือเราทำคอนเทนต์ที่ไหนเป็นหลักครับ YouTube Telegram Twitter หรือ X นะครับ หรือว่า Reddit นะครับผม และก็จะมีกิจกรรมให้ทำด้านล่างนี่นี่เห็นไหมเขาบอกว่าให้เรานำเสนอ Creator M Program ก็คือที่ผมกำลังทำอยู่ในขณะนี้นั่นแหละ และอีกอันหนึ่งคือโบนัส Intensive บวก 2%นะครับ ก็คือเวลาที่ท่านผู้ชมทำกิจกรรมในโครงการนี้เราจะได้รับแต้ม Partner Point ด้วยครับ ซึ่งตอนนี้เขามีโบนัสให้เพิ่มอีก 2%ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยคือให้นำเสนอเกม Solo Leveling Arise นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะลองกลับเข้าไปในเกมอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วอ๋อแล้วก็คอนเทนต์ที่จะต้องสร้างเนี่ยต้องสร้างหลังวันที่ 28 สิงหาคมเท่านั้นนะครับ ส่วนภารกิจที่เขาให้ทำมันก็จะแตกต่างกันไปตามแพลตฟอร์ม อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็น YouTube เป็นหลักเขาก็จะให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเกมนั้นนั่นแหละครับ ความยาว 2 นาทีขึ้นไปครับ ถ้าเป็น Telegram เนี่ยให้พิมพ์ข้อความรีวิว 300 ตัวอักษร แล้วก็มีรูปประกอบด้วย 1 รูปเป็นต้นไปนะครับ ส่วน X หรือ Twitter เนี่ยเขาจะให้เราเขียนข้อความรีวิว 150 ตัวอักษร แล้วก็มีรูปประกอบ 1 รูปขึ้นไป ส่วน Reddit จะคล้ายๆกับ Telegram ก็คือต้องมี 300 ตัวอักษร มีรูปประกอบ 1 รูปขึ้นไป เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมี Google Form ให้เรากรอกข้อมูลเข้าไป ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมทำเรียบร้อยแล้วตามที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ เขาจะมีรางวัลให้ด้วยนะนี่เป็นไง เป็น Partner Point นะครับสำหรับที่ 1 300,000 แต้ม ที่ 2 200,000 แต้ม ที่ 3 100,000 แต้ม และรางวัลการเข้าร่วมอีก 1,000 แต้มครับ ซึ่งแต่ละตำแหน่งจะมีโควต้าไม่เท่ากันเนาะ อย่างเช่นคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับรางวัล 200 คนด้วยกันนะครับ ส่วน Partner Point จะเอาไปทำอะไรก็เดี๋ยวต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกที และเรายังสามารถเลื่อนระดับของการเป็นครีเอเตอร์ในโปรแกรมนี้ได้ด้วยนะครับ สูงสุดคือ Diamond เลยครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเพิ่งเข้าร่วมโครงการเนี่ย เราจะได้รับโบนัส 2%จากยอดที่ผู้สนับสนุนของเราเนี่ยเติมเงินเข้าไปในเกมด้วยนะ และถ้าเกิดว่าเลื่อนขั้นไปได้ถึงขั้น Diamond เนี่ย ก็จะขยับไปเป็นที่ 5%แต่ว่ามีข้อแม้นะ คือเราจะต้องมี Subscriber 10,000 Subscriber ก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องมีคน support เราเนี่ยจำนวน 1,000 คนขึ้นไป ส่วนวิธีการเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ให้นะครับ ที่ใต้คลิปที่เดิมเนาะแล้วมันจะมี 4 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกท่านผู้ชมต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ต้องการเป็นครีเอเตอร์นะครับ ก็คือต้องสมัครอันนี้ก่อน แล้วเราก็ไปทำคลิปไปอัปโหลดวิดีโออะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถมาเคลมรางวัลได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมตามมาทีหลังนะครับ เนื่องจากวันนี้โปรแกรมมันยังไม่ run ไงต้องรอเขาอัปเดตครับ ก็คือทำตามไกด์ที่เขาบอกได้เลยครับ และสุดท้ายก็คือเราสามารถแชร์คูปองนะครับให้กับคนที่สนับสนุนเราได้ ส่วนคนที่ต้องการเป็นผู้สนับสนุนเหล่า content creator นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเว็บไว้ให้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมวิธีการเข้าร่วมก็ง่ายๆครับอันดับแรกท่านผู้ชมต้องทำการลิงก์ Account ID ของเว็บไซต์เนี่ยกับ Account ในเกมก่อน ซึ่งผมแนะนำว่าให้เป็น ID เดียวกันกับที่ท่านผู้ชมใช้ในการเล่นเกมเลยนะอย่างเช่นผมใช้ Google ผมก็จะใช้ Google หมดเลยทั้งในเว็บและในเกม หลังจากนั้นเราก็เอา ID ของ Creator ที่ท่านผู้ชมต้องการสนับสนุนเนี่ยมาทำการลงทะเบียนที่นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ มันยังไม่มาต้องรอให้มันงอกขึ้นมาก่อนนะครับผม และก็เท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมก็ไปเล่นเกมได้เลยตามอัธยาศัยครับ และทุกครั้งที่ท่านผู้ชมทำการซื้อไอเทมต่างๆในเกมก็จะเป็นการสนับสนุน Creator คนนั้นๆด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของ Solo Leveling Arise กันบ้างดีกว่าครับเผื่อใครไม่รู้จักเกมนี้นะครับ สรุปสั้นๆเลยกันละกันว่าเป็นเกมแนวแอคชั่นที่ทำมาจากมังฮวาชื่อดัง Solo Leveling นั่นเองนะครับ และมีอนิเมะให้ดูใน Netflix ด้วยนะ ที่ผมชอบเลยคือนอกจากจะเล่นเป็นพระเอกได้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวละครสนับสนุนออกมาอีกด้วยครับ ซึ่งจะมีตัวละครที่มาจากทั้งในมังฮวาด้วย และมีตัวละครที่เป็น original เฉพาะในเกมนี้เท่านั้นด้วยนะครับและที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขามีกิจกรรมมาเป็นระยะระยะและแจกค่อนข้างเยอะครับ อย่างก่อนหน้านี้ครับก็มีกิจกรรมชุดว่ายน้ำมา ผมก็ไม่พลาดเข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้รับชุดว่ายน้ำแบบฟรีๆไปเลยอีกด้วย ส่วนใครอยากดูรีวิวฉบับเต็มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้กันละกันครับ
一瞬で切り裂いて
เนื่องจากผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วรีวิวตั้งแต่เกมเปิดเลยล่ะ
終わりだ。
เอาล่ะเข้าสู่เนื้อหาของเรากันได้ครับ คือตอนนี้ Solo Leveling เขาไปถึงไหนกันแล้วใช่ไหมคือตอนนี้เขาจะมีกิจกรรมฉลองครบรอบ100วันอยู่นะครับ คลิปนี้ออกไปก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับ เข้าร่วมได้ครับผม และมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่ดูกัน อันแรกครับ mission รายวัน100วันครับผม อันนี้ถ้าเกิดทำเสร็จปั๊บได้รับของรางวัลต่างๆ มากมายครับ เช่นตั๋วเปิดกาชาปองของกิจกรรมนี้ แล้วก็ตั๋วเปิดกาชาปองหาตัวละครนะครับ ถ้าทำครบ 50 แต้มเนี่ยได้ 50 ใบแบบฟรีๆเลยนะในกิจกรรมนี้เราจะต้องกำจัดแมลงให้ได้ 100 ตัวในเวลาที่กำหนดนะครับ และก็ต้องปกป้องไม่ให้เค้กโดนกินจนหมดด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องใช้ตัวละครของเราเองนะ ในนี้เขาจะมีตัวละครมาให้เราลองใช้งาน 3 ตัว และใส่ชุดว่ายน้ำกันหมดเลย ขอบอกว่างานโคตรดีครับ ดีถึงดีมากๆ และชุดว่ายน้ำเหล่านี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าด้วย เดี๋ยวค่อยพาไปดูครับ กิจกรรมต่อไปตึกตักตึกตัก Tank Tower กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยครับ คือท่านผู้ชมจะต้องปล่อยน้องหมีให้อยู่ในบริเวณเดียวกัน และให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับผม อันนี้ผมนึกถึงเกมในมือถือสมัยก่อนเลยนะ ที่เราต่อตึกไม่รู้ว่าจะมีใครจำได้กันหรือเปล่า ท่านผู้ชมพยายามทำให้ได้ 30 คะแนนนะครับ จะได้รับรางวัลสูงที่สุดของกิจกรรมนี้ กิจกรรมต่อมาเป่ายิงฉุบมันก็คือเป่ายิงฉุบนั่นแหละ แต่ว่าเราดูได้นะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามีอะไรเหลืออยู่บ้าง เช่นค้อน1กระดาษ2กรรไกร1และเราก็เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ดีครับว่าเขาเนี่ยอาจจะมีโอกาสออกอะไรมากกว่าปกติ คือมันไม่ได้สุ่มไง ถ้าสุ่มอ่ะเราไม่ต้องคิดมากเราก็เลือกไปเถอะ ถ้าดวงดีเราก็จะชนะเองถูกไหมล่ะ และถ้าเกิดแต้มปล่อยยิงฉุบหมดอ่ะเราก็แค่เข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆที่มีอยู่ในเกมได้เลยครับผมโอเคทีนี้เรามาดูด้านขวากันบ้างครับจะมีแคปซูลแห่งโชคพิเศษ กิจกรรมก่อนหน้านี้เราเล่นแล้วจะได้รับตั๋วมาใช่ไหมครับก็เอาตั๋วมาสุ่มได้ที่นี่ครับและรางวัลทีเด็ดเลยคือเปิดครบ300ได้ skin ชุดว่ายน้ำแบบฟรีๆโอ้โหไปเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยดูซิว่าได้อะไรบ้าง โอ้ดูดิของเพียบเลยอ่ะเต็มไปหมดเลยแล้วมีอาวุธด้วยใช่ไหมอันนี้เป็นชิ้นส่วนของอาวุธเนาะและอีกอันหนึงก็คือเก็บกวาดชายหาดให้ปิ๊งอันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เอาไว้ต่อสู้กับบอสนั่นเองครับอันนี้ท่านผู้ชมจะต้องใช้ตัวละครของตัวเองแล้วนะเลเวล20ขึ้นไปถึงจะลุยไหวและนี่คือทีมของผมที่ผมพูดตรงๆว่าไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะไหวนะเพราะว่าเลเวล30กว่ากันหมดแล้วลองดู สำหรับบอสตัวนี้มันน่ารำคาญอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันจะชอบเรียกลูกน้องมาช่วยครับและ skill ยกหินโยนใส่เราเนี่ยมันหลบค่อนข้างยากเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเกมนี้เขาจะมีระบบหลบให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับก็ ถึงแม้ว่าเกมเนี้ยเขาจะมีการหลบให้อะไรให้แบบอัตโนมัติอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ 100% ไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างเล่นเองก็หลบด้วยบ้างอะไรบ้างนะครับผม ลองดูครับว่าการต่อสู้รอบนี้จะไหวไหม หลบ โอ้ยอันนี้ต้องหลบรัวๆว่ะเพราะว่าศัตรูมาแบบควงแบบนี้ ใช้ได้อยู่ ก่อแตกแล้ว บวกเลยนัวจังหวะนี้แหละ อันติปิดท้ายไปโอ้โหอย่างรอสรุปก็คือไหวจ้า
悪くない戦いだった。
ส่วน skin ชุดว่ายน้ำก็จะอยู่ตรงร้านค้านั่นแหละครับด้านบนเนาะแล้วก็มาที่พิเศษนะครับแล้วก็ดูด้านบนมันจะมี skin นี่เห็นไหม ค่อนข้างสวยงามเอาเรื่องแล้วก็ไม่ได้มีแค่ชุดว่ายน้ำนะชุดอื่นๆก็มีนะครับราคาก็คือ799 บาทนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าชอบไหมส่วนตัวผมว่าจะเปย์น้องคนนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมได้น้องคนนี้มาแล้วนะครับ งานบันว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับผมไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่กับ Solo Leveling Arise นะครับ